สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะพาทุกท่านไปเที่ยวยังประเทศญี่ปุ่นกันอีกสักครั้งกับหนังสือประเภท fiction ที่มีชื่อว่าร้านกล่องดนตรีที่เสียงเพลงไม่เคยหลับใหล เขียนด้วยคุณทากิวะอาซาโกะแล้วก็แปลโดยคุณฉัตรขวัญอดิศัยซึ่งถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับต้องบอกว่าชอบอ่านหนังสือแปลนะคะต้องบอกว่าชื่อของคุณฉัตรขวัญจะขึ้นมาบ่อยมากแล้วก็ทุกเล่มที่ท่านแปลเนี่ยเราอ่านแล้วรู้สึกว่าโอเคละมุนใจนะคะแล้วก็สำนวนลื่นมากเลยนะคะต้องบอกตามตรงนะทุกท่านตอนแรกที่ตัดสินใจสั่งหนังสือเล่มนี้เข้าห้องสมุด ก็เพราะว่านะคะเราเห็นว่าหน้าปกสวยมากอันนี้ถูกต้องใช้คำว่าถูกตกด้วยหน้าปกจริงคือมันเป็นเรื่องของร้านกล่องดนตรีใช่ไหมปกเนี่ยก็จะเป็นรูปร้านแหละรู้ว่าเป็นร้านนะคะแล้วก็เป็นกล่องดนตรีที่เปิดแล้วแต่ในนั้นก็จะมีคนอยู่ประมาณว่ามีรูปเหมือนเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเหมือนกับคุณแม่และเด็กชายซึ่งจริงๆเนี่ย ในรูปนี้จะตรงกับบทที่1ของเรื่องนะคะอ่ะ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บิบลิ มาดูหน้าปกหน้าปกเขียนว่าที่ร้านกล่องดนตรีแห่งนี้ทุกเสียงในหัวใจล้วนมีความหมาย ในส่วนของหลังปกนะคะแหมค่อยๆพลิกรู้สึกทนุถนอมหนังสือเล่มนี้มาก ทุกบทเพลงที่บรรเลงอยู่ในใจของคนเราล้วนมีความหมายแต่ใครกันเล่าจะได้ยินเสียงเหล่านั้นณร้านกล่องดนตรีแห่งหนึ่งที่มักจะเงียบเชียบอยู่เสมอ เจ้าของร้านหนุ่มโฆษณาความพิเศษของร้านว่าเขาสามารถทำกล่องดนตรีด้วยการฟังเสียงเพลงที่บรรเลงอยู่ในใจของลูกค้าได้7เรื่องราวของผู้คนที่บังเอิญผ่านมายังร้านกล่องดนตรีแห่งนี้และสั่งทำกล่องดนตรีชิ้นพิเศษสำหรับตัวเองและผู้รับ บทเพลงใดเล่าที่อยู่ในหัวใจของคนเหล่านี้ หากชีวิตของคนเรามีดนตรีประกอบความทรงจำ บทเพลงแห่งความทรงจำนั้นจะเป็นเพลงแบบไหน คุณอยากลองสั่งทำกล่องดนตรีที่มีความหมายสำหรับคุณและมีเพียงชิ้นเดียวในโลกนี้ดูไหม โอเคค่ะต้องบอกว่าอ่านภายในชั่วระยะเวลาแป๊บเดียวจบ สนนราคาเต็มนะจากปกก็265บาท ความหนาของหนังสือเล่มนี้ที่บอกว่าอ่านแป๊บเดียวจบเพราะว่ามันแค่230หน้าเท่านั้น แอบไปดูตอนนะต้องบอกว่าเราจะขอเล่าเพียงบางเรื่องก็แล้วกันนะมีตอนที่มีชื่อว่าแวะข้างทาง ทำเพลงเข้าชุดกันบ้านเกิด เบเยร์ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตอนสุดท้ายคือเชิญก่อน จริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยค่ะก็ให้เรานึกถึงเมืองสำหรับเรานะ มันเป็นเมืองที่มีความรู้สึกว่าเป็นเมืองเหมาะแก่การท่องเที่ยว ร้านกล่องดนตรีเนี้ยมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่จริงๆรูปหน้าปกนี่ดูใหญ่กว่าที่คิดนะแต่ว่าพออ่านไปแล้วรู้สึกว่าเป็นร้านที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ถัดไปก็คือว่าถึงแม้จะเป็นร้านกล่องดนตรีเนี่ย แต่ร้านมันเงียบเงียบกว่าความรู้สึกต่างๆของเราที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะจริงๆร้านที่พูดถึงมีความแบบเป็นเครื่องดนตรีมีอะไรแบบนี้เนาะโดยเฉพาะกล่องดนตรีเนี่ยมันน่าจะมีเสียงนะแต่เป็นร้านที่มีความเข้ามาแล้วรู้สึกสงบ ประการถัดไปก็คือว่าร้านแห่งนี้ไม่ค่อยจะมีคนเข้ามาทีละมากๆ คือพอดูไปดูมาเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นลูกค้านะแล้วก็ผู้ขายก็เท่านั้นเอง ในบริเวณที่ไม่ไกลจากร้านกล่องดนตรีในเรื่องนะคะก็จะมีร้านกาแฟซึ่งอยู่ดีๆเขาก็มีความสัมพันธ์กันเฉยเลยก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่มีลูกค้าเข้ามา อาจจะไม่ได้ทุกครั้งนะแต่ว่าบางครั้งก็จะมีการสั่งกาแฟหรือว่าสั่งเครื่องดื่มที่เหมาะสมแก่วัยของผู้เข้ามาดูในร้านเนาะแล้วก็มาให้นั่งทานพร้อมกับเลือกเพลงที่ตนเองอยากจะได้ใส่เข้าไปในกล่องดนตรี ต้องบอกว่างานชิ้นลักษณะเช่นนี้นะคะเวลาเขาพูดก็คือ กล่องดนตรีเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการทำดังนั้นคนที่เข้ามาสั่งกล่องดนตรีในเรื่องเนี่ยจะต้องบอกว่าโอเคฉันมาสั่งวันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ค่อยมารับเมื่อเขาบอกว่ากล่องดนตรีที่เราสั่งเรียบร้อยแล้วดังนั้นมันเป็นการซื้อต้องบอกว่าของที่ระลึกถ้าใครจะใช้คำนี้นะเป็นการซื้อที่จงใจจริงๆแต่ถามว่าในเรื่องอ่ะมีคนที่เข้าร้านมาด้วยความแบบบังเอิญเข้ามาอะไรแบบนี้มีไหมคำตอบก็คือมีนะคะ เรื่องแรกที่เราสังเกตประเด็นแรกเลยนะก็คือว่า คนที่อยู่เฝ้าร้านกล่องดนตรีเนี่ยเป็นผู้ชายคนเดียวนะก็ขอเข้าใจว่าเป็นเจ้าของร้านไปด้วยในตัวเนาะเจ้าของร้านที่ว่าเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย เขาเหมือนมีปัญหาทางหูที่เราเข้าใจไปนะคือเขาจะเหมือนมีเครื่องที่ช่วยฟังเราก็นึกถึงพวกหูฟังแบบไร้สายขึ้นมาทันทีก็จะเป็นลักษณะนั้นเขาก็เหมือนเคลมว่าเนี่ยเขาสามารถที่จะฟังเสียงดนตรีอย่างที่บอกเสียงที่อยู่ในหัวใจ จริงๆแล้วเนี่ยทางร้านเขาก็ได้โฆษณาไว้แหละว่าเฮ้ยมันก็มีกล่องดนตรีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกล่องดนตรีที่มีเพลงดังๆเนาะเราก็นึกถึงเพลงแบบสมมติ อยู่เวอร์ชันประเทศไทยก็เพลงพี่เบิร์ดเนาะแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะเพลงแบบที่เราชอบและอาจจะดูมีความเก่าซะหน่อยนะค่อนข้างเก่าก็แบบอย่างเพลงซุกิยากิอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งไปมาเนี่ยกลายเป็นว่าเสียงเพลงเหล่านั้นเพลงที่ดังหรือว่าเพลงเฉพาะเทศกาลเช่นคริสต์มาสเพลง Happy New Year Happy Birthday อะไรพวกเนี้ย กลายเป็นเหมือนเพียงส่วนประกอบของร้านเท่านั้นจริงๆเพราะว่าพอมีคนเข้ามาอย่างที่ร้านเนี่ยค่ะแล้วจะมาดูมาสั่งทำกล่อง ดนตรีเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นจะได้เพลงที่มีชื่อเสียงเพลงที่ป๊อปที่ทุกคนมักจะสั่งนึกออกไหมสมมติว่าถ้าเกิดเป็นวันเกิดใครสักคนเราก็อาจจะสั่งเพลง Happy Birthday หรืออะไรแบบนี้หรือเพลงดังๆแต่กลายเป็นว่ามันมีความพิเศษนะยกตัวอย่างเช่นตอนหนึ่งแล้วกันก็เป็นเรื่องของ สาวๆที่ตอนเด็กๆเรียกว่าสมัยก่อนที่เราจะเรียนจบก้าวสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่ต้องแบบโอ๊ยสมัครงานเตรียมทำงานก็มีเด็กสาวที่ฟอร์มวงกันซึ่งเราว่าเป็นอะไรที่คูลมากนะในญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นวงหญิงล้วนนะก็คนนึงก็เล่นเบสคนนึงก็เล่นดนตรีกันคนละอย่าง การเล่นดนตรีคนละอย่างเนี่ยอันนี้มันน่าสนใจคือว่า พอเข้ามาแล้วเขาก็มาสั่งกล่องดนตรีที่ว่าเนี่ยนะคะว่าเอ้ยไหนๆก็มาแล้วเราก็มาสั่งเป็นของที่ระลึก ในพล็อตเนี่ยก็บอกว่าในวงเนี่ยมี4คนแต่มาเที่ยวกัน3คน โดยที่มันเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อที่เรากำลังจะคิดว่าเอาละเราจะกลับไปสู่โลกแห่งความจริงวงดนตรีเนี่ยมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะเพลงเราก็มี แบบคุณภาพก็เต็มคับคั่งแต่ว่า มันก็อาจจะยากดังนั้นอาจจะยอมแพ้แล้วก็ไปเป็นพนักงานออฟฟิศซะอะไรแบบนี้4คนเนี่ยจาก4คนเนาะมี1คนที่รู้สึกว่าฉันอยากจะไปต่อจังเลยอะอยากจะแบบขอมีสักโอกาสหนึ่งกับวงดนตรีนี้อีกสักครั้งแต่กลายมาว่าเป็นคนที่ไม่ได้มาเที่ยวด้วย3คนนี้ก็เที่ยวกระจุ้งกระจิ้งแล้วถึงเวลาก็เลยอ่ะไหนๆมาเจอร้านนี้ก็แบบสั่งทำเป็นที่ระลึก ปรากฏว่าเจ้าของร้านก็คือแบบแลดูตาแหลมมาก ขาไปก็อ่ะสั่งเหมือนเราต้องได้3กล่องเนาะ3กล่องดนตรีปรากฏขากลับตอนเขาให้มาคนก็แบบนะภาษาญี่ปุ่นคงเอ๊ะอโนนะคะก็คือว่าได้กลับมา4กล่อง แต่พอเปิดกล่องดูเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์อยู่ทุกคน ก็กลายเป็นว่าแทนที่มันจะเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงอะ กลับกลายเป็นว่าโน้ตเพลงที่เล่นน่ะเป็นเพลงของพวกเธอ ซึ่งสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความเหนือธรรมชาตินิดหนึ่งกล่าวคือว่าเจ้าของร้านเขาก็เปิดเผยเหมือนกันว่าเขาเนี่ยมีเราจะบอกว่ามันเป็นมนุษย์มหัศจรรย์อะไรแบบนี้เนาะมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างที่สามารถจะบอกได้ว่าเสียงเพลงหรือเนื้อเพลงที่คุณต้องการเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นเพลงเนี้ย ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำคือแต่ว่านี้ก็ทำให้อาจจะผิดใจกับลูกค้าได้นะหมายความว่าเราอาจจะเข้าไปเพื่ออยากจะสั่งเพลงกับคนรักคนนี้มันก็มีเรื่องเหมือนกันแบบเฮ้ย สั่งเพลงนี่เป็นเพลงของเราเพลงคู่รักปรากฏว่าพอผลิตออกมานอกจากจะไม่ถูกใจแล้วยังเจ็บใจต่างหากค่ะก็มีเหตุการณ์ว่าพอเพลงออกมาปุ๊บอ้าวกลายเป็นเพลงที่ทำให้ฝ่ายหญิงอะ นึกถึงแฟนเก่าและผู้ชายวงเล็บแฟนใหม่นะก็รู้ว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่เพลงผมเกิดอะไรขึ้นก็กลายว่าในเสียงของหัวใจเนี่ย เรายังมีความยึดติดอะนี่มันคือเพลงของเราจริงๆที่เรายังนึกถึงคนึงหาก็แล้วกันคนคนนั้นอยู่อะไรแบบเนี้ยดังนั้นต้องบอกกับทุกท่านนะว่าถ้าท่านเข้ามาร้านเนี้ยถ้ามีอยู่จริงนะเป็นร้านที่น่ากลัวมากเพราะว่า รู้ลึกรู้จริงในความต้องการขั้นสุดของเรา และอันที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ มีน้องในเรื่องก็จะมีน้องที่สำหรับเราเราก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความพิการทางหู แต่ว่าเข้ามาร้านกล่องดนตรีด้วยความอยากรู้อยากเห็นอารมณ์ว่าเป็นเด็ก คุณแม่ก็ด้วยความที่ว่ากลัวลูกจะไปซนน่ะว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆเองนะกลัวลูกจะไปซนแล้วก็วิ่งไปแบบทำกล่องดนตรีตกแตกอะไรก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาอะไรเบอร์นั้นเนาะก็สั่งห้ามลูก เราก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นกรณีนี้แต่คุณแม่ก็สังเกตไงว่าพอรู้ว่าอย่างลูกเขาเนี่ยมีปัญหาทางหูเนาะเฮ้ยคนขายเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่ามีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรบางอย่างที่หูของเขาเนี่ย ซึ่งเวลาเขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะเอาถอดเครื่องอุปกรณ์นี้ออก ซึ่งเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเจ้าของร้านเนี่ยอาจจะมีความบกพร่องทางการได้ยินเหมือนกันนะก็ทำให้ผู้ปกครองที่มีลูกที่มีความบกพร่องทางการได้ยินก็เกิดสำหรับเรานะอาจจะมีเป็นความรู้สึกว่าอารมณ์อึกไปเหมือนกันว่าเอ้ยหรือว่าจะเป็นเอาแล้วเขามาทำงานร้านกล่องดนตรีได้อย่างไรอะไรแบบนี้นะคะแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงเนี่ยในความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่า เอ้ยการที่แบบมีเครื่องช่วยฟังหรืออะไรก็ตามแต่ที่ชายคนนี้มีอยู่เนาะ มันเหมือนกับ จริงๆแล้วเขามีของพิเศษอะไรอยู่แล้วอะที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องช่วยฟังเนี่ยเพราะว่าทุกครั้งเลยที่จะมีเหตุให้ประดิษฐ์กล่องเนี่ยนะจะต้องมีการถอดไอ้เจ้าเครื่องช่วยฟังนี้ออก มันเหมือนกับว่าเขาพยายามจะฟังเสียงที่อยู่ในหัวใจของเราจริงๆทั้ง7เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซึ้ง ความผูกพันระหว่างแม่ลูกเนาะ ความผูกพันระหว่างเพื่อน คู่สามีภรรยาในวัยชราแล้วก็มีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายซึ่งจะเป็นเรื่องที่แม้กระทั่งเรื่องของคนในร้านกาแฟ ที่บอกว่าเป็นพันธมิตรกัน ถามว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าให้คะแนนแล้วกันทุกท่านนะวันนี้อาจจะมาสั้นๆถ้าให้คะแนนเนี่ยเราก็ว่าอยู่ที่ประมาณ B-boy เหตุผลก็คือว่าเผอิญว่าอาจจะอยากดูการเชื่อมโยงในแต่ละตอนด้วยความชินเนาะ แล้วเราก็เห็นว่าอ่ะส่วนใหญ่ในเรื่องจะจบในตอนนะแล้วก็ มันถ้ายาวอีกสักนิดนึงอันนี้ความเห็นส่วนตัวถ้ายาวอีกสักนิดนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบโหอินและซึ้งมากแต่ถามว่า ถ้าได้คะแนน B-boy เนี่ยเราถือว่าโอเคนะก็เป็นหนังสือที่อ่านได้นะก็ยังไงท่านลองฟังคร่าวๆเนาะมีประมาณ7เรื่องราวของผู้คนที่มาสัมพันธ์กับร้านกล่องดนตรีเราอาจจะเรียกนะตอนนี้แล้วนะตอนจบของเรื่องว่ามันเป็นร้านมหัศจรรย์ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยมีพลังพิเศษบางอย่าง ที่สามารถฟังความต้องการลึกๆของคุณได้จริงๆแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกค่ะถ้าท่านมีกิ๊กเรื่องอื่นนะคะท่านห้ามเข้าร้านนี้เด็ดขาดกลัวมากว่าสั่งเพลงนึงแล้วออกมาอีกเพลงหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะก็ยังไงฝากฝังกันด้วยกับหนังสือที่มีชื่อว่าร้านกล่องดนตรีที่เสียงเพลงไม่เคยหลับไหลสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ